สวัสดีช่วงเย็นๆวันที่ 4 เมษายนนะครับ วันที่ 4 เมษาหมอลำเสียงวิหคแสดงอยู่ที่ลานจอดรถตลาดกินซ่ารังสิตค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ไฟจะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศก่อนค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศช่วงแลงๆเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศช่วงแลงๆหมอลำในเมืองหลวงค่ะพี่น้อง ก็อาจสิแตกต่างจากบรรยากาศบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแม่ค้าแม่ขายก็มีคือกันที่ค่ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านข้าวไข่เจียวร้านลูกชิ้น ร้านไส้กรอกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะพี่น้อง นะครับ หมอลำในเมืองหลวง พี่น้อง ลานจอดรถตลาดกินซ่ารังสิตค่ะมี FC เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ สวัสดีจ้า <laughs> พากันมาจากไสเนาะแม่ เออ มามามา จ้าแม่ แม่ FC เสียงวิหคมากันแล้วเห็นบ่ เดี๋ยวแม่ไฟจะพาพี่น้องมาดูบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะสถานที่กว้างขวางค่ะลานจอดรถตลาดกินซ่ารังสิตเด้อพี่น้องเด้อ สถานที่กว้างขวางค่ะบรรยากาศท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะพี่น้อง วันนี้โดย จัดโดยพระประแดงโปรโมชั่นนะคะ พี่น้อง FC หมอลำเสียงวิหคก็อย่าลืมมาตาหัวค่ำเด้อเพราะว่าเวลาแสดงในเขตปริมณฑลหรือว่าเขตภาคกลางเขตกรุงเทพเนี่ย เวลาแสดงมันบ่หลายพี่น้องต้องฟ้าวมาเร็วๆเนาะค่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง FC เฮาเด้อนั่นเห็นบ่ แม่ๆเริ่มมาซื้อบัตรกันแล้วแม่แหม่มสวัสดีค่ะ แม่แม่ FC เพิ่นก็มาแต่หัวค่ำนะคะเพิ่นฮู้จักกันกับแม่ไฝก็เลยหยุดทักทายเพิ่นจักหน่อยเอาพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะมากันหลายๆค่ะมากันหลายๆพระประแดงโปรโมชั่นรับประกันคุณภาพ ม่วนแท้แน่นอนจ้าหมอลำในเมืองกรุงนะคะเมื่ออื่นจะไปพ้อกันปากทางบ้านเก่าพานทองชลบุรีนะคะวันที่ 6ส่งท้ายกันที่ ข้างปั๊มคาวเทค ลาดกระบังนะคะลาดกระบัง <coughs> ถนนฉลองกรุงลาดกระบังเด้อพี่น้องเด้อ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ รักพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้รวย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 